สวัสดีครับ <coughs> อ่า ผมนิกเนมสเตฟานนะครับ ช่อง ไม่มีตังค์ไม่มีคนติดตามครับช่องนี้นะครับ วันนี้เป็นวันทำงาน วันจันทร์ ตอนนี้ผมกำลังขับรถไปรับ อ่า ภรรยาของบอสนะครับ แถวสวนสยาม ตอนนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ก็รถคล่องตัวนะครับ เดินทางคล่องตัว ก็ตอนนี้ อ่า สถานการณ์ของโควิด ก็ประเทศไทยก็ดูดีขึ้นนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ประชาชนทุกๆคน และเจ้าหน้าที่ทุกๆนาย และหมอพยาบาล <coughs> หมอพยาบาล ทุกๆท่าน ด้วยครับ ที่ทำให้ประเทศไทย รอดพ้นโควิดมาได้ เมื่อเช้าผมมาทำงาน ออกจากสวนสยามมา ขับรถ Accord ปีแปดแปด คาบู เมียว รถติดนะ ผมเข้างานสายเลย รถติด เมื่อเช้ารถติด แล้วก็ดูสถานการณ์โดยรวมประเทศไทยตอนนี้ก็มีที่โรงงาน ร้านค้าต่างๆก็เริ่มเปิดตัว ก็ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตและทำกิจกรรมการงาน กิจการการงาน โดยระมัดระวัง โดยระมัดระวัง และเซฟ ประชาชนของประเทศไทย บุคลากรของประเทศไทย ด้วยนะครับ ผม สเตฟานโน นิกเนมสเตฟาน ครับ ครับผม ไม่ได้โชว์หน้ามานาน เฮ้ย รอไม่รอไม่รู้ ดูนั่น ตอนนี้กำลังจะถึงด่านทับช้างนะครับ ด่านทับช้าง นี่แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ